โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะผมก็ไม่ใช่รีวิวกล่องที่จะทำเอง จะมารีวิว Darkness Dragon World นะคะผมที่ยังไม่ได้จัดมาเลยแม้แต่น้อย แต่อันนี้ได้ไปแล้วนะครับ ก็จะมี flag Darkness แล้วก็ buddy เป็นอัศวินมังกรแห่งแดนชำระเมลิกฟอร์สนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเรียงกันเลยดีกว่าว่าจะมีให้กี่ใบ อันนี้ก็จะเป็นอัศวินแห่งแดนชำระ Black Knight Dragon Black Sword Heartbreaker นะครับผม Midnight Shadow อันนี้ต้องขออภัยที่ไม่ได้เรียงมานะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ Midnight Shadow คือถ้าผมรีวิวอย่างเงี้ยคุณผู้ชมงงตายแน่ๆเลยเนี่ย นะเดี๋ยวผมขอเรียงก่อนได้ไหมตัดคลิปแป๊บหนึ่งโอเคครับ ต่อเลยดีกว่าเรียงไซส์เสร็จแล้ว โอเคเบอร์แรกนะผมก็จะให้กับ flag ของ Darkness Dragon World มาหนึ่งใบนะฮะ เราสามารถใช้ Darkness Dragon World และ Generic ได้ โอเค และถัดมาก็จะเป็นไซส์หนึ่งนะครับ พลังโจมตี สองพัน Critical สอง พลังป้องกัน สองพัน Death Ruler Area Skill monster คู่แข่งที่อยู่ในช่องตรงข้ามกับการ์ดนี้ Defense ลบ สามพัน นะครับ โอเค ต่อไป Power สามพัน Critical สาม พลังป้องกัน สองพัน เป็นไซส์หนึ่งสกัด Darkness Dragon World Black Dragon Disciple call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไซส์หนึ่ง Black Dragon Tarandus พลังโจมตี ห้าพัน Critical สอง Defense หนึ่งพัน โดยตามส่วนรวมแล้วนะครับ เวอร์นี้เอกลักษณ์จะอยู่ตรงที่พลังโจมพลังโจมตีกับ Critical นะฮะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์หลายสายอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไซส์หนึ่งนะ ยังไม่หมดนะ อันนั้นกล้องมันเล็กไง เลยดูได้นิดเดียว อัศวินแห่งแดนชำระ Black Knight Dragon พลังโจมตี สามพัน พลังตั้งรับ สามพัน Critical สอง นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวมาตรฐานของ deck นี้เลยก็ว่าได้ ไม่มีเล่นไม่ได้ ทุยไม่เกี่ยว อัศวินแห่งแดนชำระ Giant Scissor Dragon พลังโจมตี สี่พัน Critical หนึ่ง Defense ห้าพัน นะครับ แต่รู้สึกใบนี้ Critical จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ต่อไปก็จะเป็น Black Dragon Death Glacia Effect ก็คือ ไม่การ์ดใบนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จสร้างความเสียหายแก่พลังชีวิตคู่แข่ง สาม หน่วย พลังโจมตี สี่พัน พลังป้องกัน สองพัน Critical หนึ่ง ไซส์หนึ่งนะครับ โอเค ไซส์หนึ่งก็หมดเพียงแค่นี้นะจ๊ะ โอเค ไซส์สองก็จะเป็นสีใบแรกเลยนะครับผมกับ Death Ruler Abriel นะครับ skill ก็คือ call cost จ่ายหนึ่ง gauge Shadow Drive การ์ดนี้สามารถโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้แม้คู่แข่งจะมี monster ในช่องกลางง้อนะครับ เริ่มเปิดทางของสาย Death Ruler แล้ว อันนี้ก็สาย Death Ruler แต่มันไม่ได้ตีช่องกลางนะ มันต้องตีช่อง มันต้องตีช่องกลางคู่ต่อสู้มันตีผ่านไม่ได้นะครับ กับไอเนี่ยไออาเรียเนี่ยอารีเอลนะครับผม พัฒนามาจากอาเรียมาโปเกมอน แล้วก็พลังโจมตี ห้าพัน Critical สอง Defense สี่พัน เป็นไซส์สองนะครับผมไซส์สองไปถัดมานะฮะเป็นวานิลาอีกแล้วกับ Black Dragon Divider วานิลา deck นี้โหดมากครับ เพราะว่าพลังโจมตีสูงถึง หกพัน แต่เสียดายพลังป้องกัน สองพัน แต่ critical สามพลังโจมตี หกพัน เป็นการ์ดที่แบบสุดยอด แต่ว่าที่สุดยอดที่สุดน่าจะเป็นใบนี้ครับผมกับมรณะไร้ทางหนีดาเรียนไซส์สองให้มา สองใบ พลังโจมตี เก้าพัน โอ้โหคีหนึ่งทำไมกากจัง defense พลังป้องกัน สามพัน แค่พลังเยอะไม่เห็นดีเลย ดูความสามารถครับ call cost จ่ายสอง gauge Spectral Stick เคลียร์มั้งคีมั้งไม่รู้แหละ เมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จเท่ากับเสียหายเสียพลังชีวิตคู่แข่งสามหน่วย โอ้โหกองสั่น โอ้โห มันจะโหดอะไรกันมันโกงกันไปแล้ว Darkness Dragon World นะครับ อือหือพวกนี้แหละผมถึงได้ชอบ deck นี้ไง แล้วก็ตัวหน้ากล่องสองใบกับอัศวินแดนชำระเมริดฟอร์ส call cost จ่ายสอง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่ง เขาพลังโจมตี แปดพัน พลังตั้งรับ ห้าพัน critical สาม นะครับ มันโฟกัสไหมไม่โฟกัสเนาะ ก็คือ Darkness อะถ้าเป็นของพวกของญี่ปุ่นจะมีการเรืองแสงแถมมาตั้งสามใบ คือใบหน้ากล่องไม้ตายนะครับ แล้วก็ Death Ruler อาริเบลไซส์สองเมื่อกี้นะคะ โอเค ต่อไปไปดูที่เรื่องที่เวทมนต์มันดีกว่า เวทมนต์ไปแรกเลยกับ Death Damage ทำลาย monster หนึ่งใบในสามคู่แข่ง ฮะ My God พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้ง ทำลายง่าย ซิกเกอร์รอบสุดท้ายนี่แบบร้องไห้ไปเลยนะครับ Dragonic Destroy นี่ร้องไห้เลย กูจ่ายสองสอง gauge ทำไมมึงทำลายฟรีอย่างนี้ เปิดสองกล่องนี้คือ full ครับผม ต่อไปก็จะเป็น Black Revenger นะครับผม ร่ายการนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่า call cost เอ้ย cast cost หรือ cast cost ก็ cast cost แล้วกันเนาะ จ่ายหนึ่ง gauge เลือกนำ monster size หนึ่งไม่เกินหนึ่งใบ และ monster size สองไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เรานำขึ้นมือ ก็เป็นตัวช่วย search พวกกันเอง แล้วต่อไปก็จะเป็น Vampire Fang นะฮะ เคาน์เตอร์ก็คือไล่ใน turn ศัตรูได้จังหวะไหนก็ได้นะฮะนำการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ เดี๋ยวขอเก็บเวทมนต์มาอีกหนึ่งต่อไปก็จะเป็นเวทมนต์ Sunday Death นะครับ skill cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge counter ทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า อีกแล้วไงครับ อือหือโหดจริงๆ พวกคาตานาเวอร์นี่จ่อยไปเลย แล้วต่อไปก็จะเป็น Midnight Shadow และการนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link counter หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้น ก็เป็นการ์ดป้องกันร้อยปีของเขานะครับผมที่ไม่มีวันเลิกใช้สักทีนะครับในการ์ตูนเรื่องนี้ของ Darkness แต่พอโลกมังกรดำมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วแหละโอเค ต่อไป item นะครับผม อันนี้อันนี้คนมานะ มาอยู่ข้างๆ Death Claw Grim Reaper Equip Cost คือจ่ายสอง gauge แล้วก็จะได้อาวุธพลังโจมตี สี่พัน Critical สาม มาอยู่ในกำมือนะครับ แต่ก็ถือว่าพลังน้อยนะ อันนี้น่าจะสัก ห้าพัน ก็ยังดี โลกมากแล้วหาย อันนี้ก็คือดากอฟิเลตนะครับ ทุยไม่ใช่ มันจะมีดากอฟิเลตสีดำด้วยครับ มาในชุดของไอ้นั่นอะของ Darkness Dragon World ภาค Triple D นะครับ ก็อันนี้เป็น Black Black Sword Heartbreaker พลังโจมตี สามพัน Critical สอง นะครับผม ถ้าเป็นผมนะผมจะใส่ใบนี้มากกว่า เพราะว่าใบนี้มันเปลือง gauge ไง ถึงมันจะมี power สี่พัน critical สาม มันก็เหมือนกันไหมครับ ใบนี้ก็แค่ power กับคีน้อยกว่าอย่างละหนึ่งแค่นี้อะไรอะนะความจริงผมคิดว่าไอเทมพวกนี้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งในชุดนี้ยิ่งเห็นความแตกต่างเลยนะฮะผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นไม้ตายนะฮะ Impact นั่นเองกับวิชาปีศาจทมิฬจู่โจม Death Requiem ให้มาสองใบนะครับผม ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต สาม หน่วยหรือต่ำกว่า และคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในสนาม Cast Cost จ่าย สอง gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง สาม หน่วย โอ้ยิ่งกว่าซีเกอร์อีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไซส์สามแถมจ่ายแค่ สอง gauge โกงชิบกายเลยนะคะผมโอเค อันนี้เป็นกล่องการ์ดที่ทำจากกระดาษนะ โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Got yolks instead.